เริ่มเออ
วันนี้อยู่ที่ตลาดอะไร
สวัสดีโซเชียลแกม
ตลาดโนนม่วง
อย่าถ่ายเรา
นี่อยู่อยู่หน้าร้านหมู บอกเลยว่า กล้วย ซื้อมาหวีละห้าสิบ
ไม่เคยมาตลาดเหรอ
ถูกมาก ไม่ ปกติไปแต่ซูเปอร์มาร์เก็ต นี่เพิ่งเคยมาบอกเลย กล้วยถูกมากจริง
เออ
ตรงไหนอะ
โทษที ยังยัง
แยกที่เป็นแยกตลาดปะ
คุณแนนช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมครับว่าเราควรจะเลือกผักที่มีลักษณะยังไงให้เหมาะกับการประกอบอาหาร
ๆ คือผักเนี่ยมันจะมีอยู่หลายถุงใช่ป่ะ <laughs> มันก็จะมีถุงเขียนยี่สิบยี่ห้า
เสือก
เขียนว่าจะ
แล้วก็ต้องเอาถุงยี่สิบ ถ้ามันมียี่สิบยี่ห้านะ เอาถุงยี่สิบ
เออ เออ
เออ <laughs> มันถูกกว่าไง
กินผักกาดกันไม่ใช่หรอ ใช่ปกติไม่ได้
นะฮะดูวิธีการเลือก
เนาะเราควรที่จะเน้น
อ่าอ่า
สิบห้าเยอะมากเลยนะ
เห็ดหูหนู
ในการที่เป็นผักสดวันนี้เราต้องระวังระวังเชื้อโรคอะไรบ้างครับ
พี่มิ่ง
ออฟิโตคิริเวอรินี่ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องกินหมดเลยคงไม่ทำคงคงไม่ได้ทำ
อันนั้นจะอยู่ในสักอย่างหนึ่ง
ขี้เกียจ
อันนี้ไม่เราไม่ต้องกังวล
โอวีมันผักน้ำ
หยกมาแล้วอ่ะ
อันนี้ต้องดูระวังพวกพีเมีย เผื่อเอา
บอกหยกมึงรอ
ขี้วัว
แมรี่ไม่ดูตรงนี้เหรอ
ขี้หมูมา
ตามนั้น
แมรี่ไม่ดูตรงนี้เหรอ ที่หาผักเอ้ย
เห็ดหูหนู อย่า มึงไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ไปแล้ว
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็พูดได้เอง เฮ้ย ธัญญาเด็ก
อุ้ย
เวลคัมธัญญาเด็ก
สวัสดีแก หน้าใหญ่ปะ
ตามมาได้ไงอ่ะ
เดินมา
เฮ้ยขับมาคนเดียวใช่ไหมขากลับซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับด้วยดิ
เราขำไม่แข็ง
เดี๋ยวขับเอง
อืม
จริงอ่ะเกียร์นะ
เออ ทำได้หมดแหละ
เอ้ามารถอะไรกันเนี่ย
ซ้อนสาม
ผักนะฮะสีสันสดใส
ไม่มีเห็ดหูหนูค่ะ ร้านต่อไป
แม่ แมรี่ลองถามแม่ค้าดูไหม
ถามลองถามเขาไหม
เราซื้อแพงมาตลอดเราก็คิดว่าเราซื้อถูกมาตลอด
โลตัสมันแพงอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีหรอกถูก อ่านะฮะตอนนี้เราก็มากับคุณมิ่งนะฮะคุณมิ่งแม่เอกนะ อ่าวันนี้เราก็จะมาดูอะไรกันครับดูอะไรกัน
ดูผลไม้ค่ะ
อืม
เฮ้ยน่ากิน
นั่นปลาเผาแล้ว ปลาเผาแล้ว
มีพริกด้วยอ่ะ
ฮะ เฮ้ย อีนี่พริกยักษ์ เอาปะ
อืมไม่อะ เมื่อกี้ถามเขาว่ามีเห็ดหูหนูไหม เขาบอกว่ามีแหละ แล้วเขาก็ถามมันเป็นเห็ดหูหนูน้ำตาล ก็คิดสิคะ
ก็ถามว่ามีเมนเฮลหรือสีขาวไหม
เออ
ก็ถามแล้วเขาก็บอกว่า
คะทำไมไม่ถามว่า
เขาก็บอกว่าหมด
จริง
ทำไมอ่ะทำไมมีแต่คนแย่งกินเห็ดหูหนูขาว
มะละกอก็น่าเอ้ยไม่ใช่มะละกอดิ จะมาที่ทุกวันเลย เราเจอแหล่งอาหารเราใหม่แล้ววะ
ได้ไหมไหม
ไปก็ไป
เห็ดหูหนูค่ะเอ้ยมันแพงใช่ไหมแพงปะวะเห็ดหูหนูไม่
ไม่แพงหรอกผักอะมันเป็นผักแค่นี้เอง
เพราะว่าไม่น่าหมด ใครจะถ่ายวิดีโอ
ผมมาดิ เอามาดี แล้วมึงบ่นทำไมเนี่ยกูถ่ายกูก็ถ่ายกูด้วยกูถือก็บอกมาดีๆตีนถีบแล้ว
ปากไม่ดีเลย
แล้วนั่นนั่นเหรอ
เออแนนจะซื้อของไปไป มะม่วงนี่มะม่วงอะไรเนี่ยฝรั่งโลละยี่สิบห้าเอง เอามา
เฮ้ย โลยี่สิบห้าเหรอ แน่นแน่นแน่น
เขาคงถูกหรือผิด
เอาให้เราโลนึง
ฮะ
ยี่สิบห้าเหรอจริงเหรอ
ถูก
ถามดิ
ป้าบอกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าใช่ไหม แล้วชมพู่อ่ะ ชมก็ไม่รู้อ่ะ ป้าคะชมพู่โลเท่าไหร่ สี่สิบ
สวยเนาะ
โลละสิบขีดค่ะ เดี๋ยวมาวิชาการกับเรา
ยี่สิบห้าใช่ไหม
ฝรั่งโลยี่สิบห้าป่ะคะ
Yes.
ใช่ฝรั่งโลยี่สิบห้า
แน่นแน่นแน่น
ครับราคา
เอาให้เราโลน เออ
ขอถุงหน่อยได้ไหม
ร้านนี้ดีค่ะ ราคาเท่ากันหมดเลย ชมพู่ก็โลละสิบขีดองุ่นก็โลละสิบขีด
เลิกเลิกเลิกกลับบ้านกลับบ้านโอ้ย
มะม่วงนี้มันจะเป็นรสชาติยังไงอ่ะ
เปรี้ยว อ่าพี่เกด expert ทางด้านมะม่วง เอาอธิบายซิว่า
บ้านปลูกมะม่วงค่ะ นี่วะ
มะม่วงเนี่ยมันรสชาติยังไง
มันจะหวานอ่ะอันเนี้ย รู้ได้ไงอ่ะ บอกมาเปรี้ยวโคตร
มันไม่เขียวเลยมึง
เราว่ามันหวาน
บีบดูดิมันนุ่มเปล่า
อันเนี้ยนุ่มๆอยู่มันนุ่มแบบ นุ่มแบบดึงๆอ่ะ
แต่
เดี๋ยวไหม
มันนี่ป่ะมันกำลังแบบ
แน่นๆอ่ะ
กำลังจะสุกอ่ะ นี่
ดับเอาโลนึงเหรอ
เราเอาโลหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน อันนี้เท่าไหร่
ให้กูถืออะไรมา มือได้อยู่
ไม่เราพูดเฉย
เดี๋ยว ว่าไงบ้าง
มีอะไรจะบอก เมื่อกี้ป้าหาว่าเราขโมยแตงโมมาสองลูก
ไม่เชื่อ
โอ้
แมรี่เราจะอัพลง Facebook นะแมรี่
จริงไหมนี่
อัพ
ดาบอย่าอัพ
เดี๋ยวอย่าเอาแล้วก็ไป เดินไปหน้ากล้อง เขาไม่ได้เลือก
ฮะ ไม่เลือกให้หน่อย
ไอ้นี่เอาลูกอย่างเงี้ยแนน
ไม่ใช่อะไรเพราะมันก็เหมือนเหมือนกันไง มันไม่ถ้ามันเป็นลูกที่มันนิ่มๆมันจะเรียบๆไงเข้าใจปะ
อ่า
รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม โลนึง แน่น เดี๋ยว
นี่น่าจะรู้
จบรายการเถอะได้โปรด
ได้โปรด